สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ มื้อนี้ มีก้อยค่ะก้อยก้อยเนื้อก้อยแห้งก้อยบักนาว ใส่บักนาวแบบแห้งแบบบ่ใส่เลือดค่ะ มีข้าวเหนียว กับผัก ผักก็บ่ค่อยหลายดอกค่ะมีซ้ำนี่มี มีผักกาดกับผักหอมนี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะ อย่ามาอย่ามากินเอาเลย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็เย็นแล้วบ่ได้อุ่น แบบแห้งๆ หอม หอมข้าวคั่วหอมพริกแซ่บค่ะ มีผักพลูคาวมานำบ่หลาย อืม เธอไม่อีกดีเธอ ถึงเหรอ อากาศหิน
จะเฮียนให้
หินแห้งเหรอ มันต้นใหญ่ก็เลยหินแห้ง
ตามเลย อืมบังหมดแล้ว
อืม ไปไงต่อ แซ่บแต่บ่มีแนวแก้คาวคือเพิ่น <laughs> เขืออ่อนกรอบๆ โตโตดบ่ต้องเกรงใจเอาเลย สีแดงสีเขียวไม่หมด
อืม เกรงใจยุคนะ อ๋อทำไมธนพรเลือกห้าสามทุ่ม
เลิกบ่
ไม่ได้เข้าเช้า
มามาเลย ก็ต้องสุกเลิก อืม คือสีหนาวเนาะ
อืม
ลมๆอืมเขาบอกว่าฝนสิตก
ฝนตก
สิบอีหยังก็สิบสองถึงสี่หรอ คืออยู่เด้อ อากาศมันเริ่มเย็นๆอ่ะ ข้าวเหนียวบ่ได้อุ่น สวงเลยค่ะ <laughs> กัดบักพริกใส่ ขึ้นดีขนาด
ธนพรกำลังเลิกงานกำลังสิออกกำลังกาย
ดึกปานนี้นะ ออกมากายแล้วก็กินข้าวมา
กินแล้ว
บ่งว่ากินข้าวออกกำลังกายแล้ว กินข้าวแล้วก็นอน <laughs> ได้บ่ว่าไปเนี่ย
เนี่ย
เอากินแล้วมันออกกำลังกายได้อยู่บ่ มันเขา มันต้องกินออกกำลังกายก่อนกินข้าวบ่แม่นบ่
อืม
แต่หิวข้าวแห้งก็เลยกินข้าวก่อน
หนูว่ากินแล้วเนี่ย มันดึกกว่านี้บ่กินแล้วมั้ง
หืม มื้อนั้นจักทุ่ม เปรมมานั่นห้าทุ่มบ่แม่นบ่ สั่ง
ช่วยมาสิว่า
สั่งแกร็บเออ
มันเป็นเบิ้งใช่ไหมเดี๋ยวเราไม่ซื้อเปรมพอ
<coughs> เอ้า ยายนิวกินหยังคือเอิ้นเปรมเด้อ
แบบ
มาแล้วเปรมเอ้ย ก้อยเป็นก้อย ของชอบ หืม กัดกันเหรอ เราไม่มีผักเยอะนะวันนี้ ไม่มีมะระกิน หืม ใครบอกว่าจะฉลองเงินเดือนออก
เอาบ่เป่งบ่
ใครเงินเดือนออกบอกจะฉลองเงินเดือนออก
ผักอย่างอื่นกินบ่เป็น
อืมอืม อืมอืม เขาบ่ได้อุ่นแข็ง มันเย็น
อืม
มันข้าวเย็นอ่ะ
เหนียวค่ะ
อืม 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 เผ็ด ลูกโดดไปหมดลูกหนึ่งสีเขียว เหลือหลายเลยกินยังบ่หมดค่ะ คลิปนี้ยายนิวกับฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจยายนิวนำเด้อค่ะ สวัสดี